มีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเท่านั้นที่รู้วิธีผิวปาก แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะเรียนรู้ไม่ได้นะ หากคุณไม่ได้เกิดมาพร้อมความสามารถนี้ติดตัว ของแบบนี้มันฝึกกันได้ คุณสามารถลองผิวปากผ่านริมฝีปากก่อน อันนั้นทำง่ายสุด แลบลิ้นเลียปากให้เปียกแล้วก็ทำปากจู แล้วค่อยๆเป่าลมออกมาเบาๆ ได้ยินอะไรหรือยัง ทีนี้ปล่อยลมแรงขึ้น ลิ้นคุณจะต้องผ่อนคลายไม่เกร็งไว้ตลอดนะ พอคุณเรียนรู้วิธีการผิวปากเป็นแล้ว คุณก็จะสามารถปรับลิ้น กราม และริมฝีปาก เพื่อทำให้เป็นโทนเสียงต่างกันได้ การผิวปากนั้นเป็นภาษาประจำถิ่นของคนที่อยู่ในเมืองเมืองหนึ่งทางตอนเหนือของตุรกี แทนที่จะใช้คำพูดกัน เขาก็ผิวปากเพื่อสื่อสารกันซะนี่ ฟังฟังดูแล้วเหมือนนกเรียกกันไม่มีผิด ไหนลองยักคิ้วข้างเดียวซิ ไม่ต้องกังวลถ้าทำแล้วไม่รอด คุณไม่ได้เป็นคนเดียว มีเพียงหนึ่งในสี่ของประชากรโลกเท่านั้นที่ทำมันได้ แต่บางทีคุณอาจจะเป็นผู้ที่ยักคิ้วข้างขวาหรือซ้ายได้ข้างเดียว ส่วนอีกข้างจะยักข้างเดียวไม่ได้ใช่ไหม มันมีกล้ามเนื้อพิเศษที่คุณใช้ เวลาที่คุณต้องการจะยักคิ้ว หากด้านหนึ่งของหน้าคุณนั้นเชื่อมต่อน้อยกว่า หรือว่าไม่เชื่อมกับกล้ามเนื้อนี้เลย คุณจะไม่สามารถยักคิ้วได้สักข้าง คุณเองก็สามารถฝึกสิ่งนี้ได้เองนะ ให้ยืนตรงหน้ากระจกแล้วก็ขยับคิ้วด้านหนึ่งให้ตกลง ขณะเดียวกันก็โฟกัสไปที่การยักคิ้วอีกข้างให้สูงขึ้น หลังจากผ่านไปสักพัก คุณก็จะรู้ว่ามีกล้ามเนื้ออยู่แถวไหนบ้างแถวแถวคิ้วคุณ หากคุณฝึกไปอีกสักพักใหญ่ๆ คุณก็จะสามารถทำได้โดยไม่ต้องให้มือช่วยปิดคิ้วอีกข้างเลย วางมือบนโต๊ะแล้วก็งอนิ้วกลางสิ ทีนี้ให้ยกนิ้วก้อย นิ้วชี้กับนิ้วโป้งขึ้นมา อันนี้น่าจะทำได้ง่ายๆสำหรับคุณใช่ไหม ไหนทีนี้ลองยกนิ้วนางสิ ไม่ง่ายอีกต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะ เส้นเอ็นส่วนใหญ่ที่วิ่งอยู่ในนิ้วมือของเรานั้นไม่ได้เชื่อมต่อกัน นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณถึงยกนิ้วนางไม่ได้ หากไม่ได้ยกนิ้วกลางตามไปด้วย มีประมาณหนึ่งในสามของคนเราที่สามารถงอนิ้วหัวแม่โป้งไปด้านหลังได้ เกินกว่าในระดับที่คนทั่วไปทำกัน นิ้วที่เหลือมีกระดูกสามชิ้น แต่ว่านิ้วหัวแม่โป้งมีกระดูกแค่สองชิ้น ชิ้นแรกเริ่มต้นที่ปลายนิ้ว ซึ่งก็จะยืดยาวลงมาถึงข้อข้อแรก ตรงนั้นกระดูกชิ้นที่สองจะต่อขึ้นมา แล้วก็ลงไปถึงฐานนิ้วหัวแม่โป้ง คุณมีข้อนิ้วแค่ข้อเดียวบนนิ้วโป้งเท่านั้น มันเป็นเรื่องของพันธุกรรม บางคนเขาจะมีนิ้วโป้งที่ยืดหยุ่นมาก ชนิดที่ว่างอได้ถึง เก้าสิบ องศา ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกกันว่า นิ้วแบบนักโบกรถ มันไม่ได้กระทบชีวิตหรือสุขภาพคนคนนั้นในทางลบแต่อย่างใด มี แปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีเท้ายืดหยุ่นกว่าปกติ หากคุณได้เช็คดูในหนังสือเรียน คุณจะเห็นว่าเท้าของคนเรานั้นงอมากไม่ได้ เพราะว่าทำให้การเดินบนพื้นผิวต่างๆนั้นมีประสิทธิภาพดีกว่า แต่ลิงนั้นมีเท้างอ เพื่อเอาไว้เกี่ยวกิ่งไม้ต่างๆ ตอนที่ปีนต้นไม้ แล้วก็เคลื่อนที่ไปตามยอดไม้ แต่ว่าหนึ่งในสิบสามของคนเรานั้นมีความยืดหยุ่นกลางเท้า เหมือนกับพวกลิงที่อยู่ตามต้นไม้เลยล่ะ เท้าที่งอยืดหยุ่นแบบนั้นจะงอตรงอุ้งเท้า แล้วก็งอตรงระหว่างกลางอุ้งเท้ากับส้นเท้าด้วย คนที่มีลักษณะแบบนี้เขาจะมีเอ็นที่อ่อน ไม่เหมือนคนที่เท้ามีเอ็นแข็งๆที่ทำให้เท้าแข็งตายตัว มีคนที่สามารถทำเสียงคำรามก้องในหูตัวเองได้ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือแค่เกร็งกล้ามเนื้อในหูชั้นกลางเท่านั้นเอง มันอยู่บนท่อการได้ยินเด๊ะๆเลย และมันก็จะมีกล้ามเนื้อที่เรียกว่า tensor tympani อยู่ตรงนั้น เอาไว้ปกป้องเซลล์ในหูชั้นในจากเสียงดังและการถูกทำลาย กล้ามเนื้อนี้สามารถป้องกันเสียงความถี่ต่ำไม่ให้เข้ามาช่วยให้เราได้ยินแค่เสียงความถี่สูง tensor tympani ตัวนี้จะหดตัวเล็กน้อยเวลาที่เราทำเสียงเช่น การไอ การเคี้ยว การหาว และการพูด เหมือนป้องกันเราไม่ให้หูดับไปจากเสียงเล็กๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเอง แต่บางคนเขาสามารถหดรัด tensor tympani ได้ตอนไหนก็ได้ที่ต้องการ พอทำแล้วก็จะสามารถทำเสียงคำรามเบาๆในหูได้ ที่เหมือนกับเสียงฟ้าร้องเลยล่ะ เอฟเฟกต์เสียงแบบนี้ก็เหมือนกับตอนที่เราเอามือกดป้องหูไว้ แค่พวกเขาทำได้โดยไม่ต้องเอามือไปป้องหูไง แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเอาฝ่ามือมาแตะหัวไหล่ ไม่ได้หมายถึงเอาปลายนิ้วแค่มาแตะๆนะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่เราหมายถึงแบบว่าเอาฝ่ามือทั้งฝ่ามือของมือซ้ายมาวางแหมะไว้บนไหล่ข้างเดียวกันเต็มๆ หรือว่าทำแบบเดียวกันกับฝ่ามืออีกข้าง การทำแบบนี้คุณจะต้องยืดหยุ่นอย่างสูง แถมยังต้องผอมติดกระดูกด้วย คนส่วนใหญ่พบว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอากำปั้นของตัวเองเข้าปาก จะทำแบบนั้นได้ก็คือต้องมีปากกว้างมากและกำปั้นเล็กนิดเดียว มือของคนที่โตเป็นผู้ใหญ่นั้นจะอยู่ราวๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เซนติเมตร ขณะที่ปากของคนปกติก็จะกว้างฉีกได้ไม่ถึง ห้า เซนติเมตรด้วยซ้ำ มีคนที่สามารถจำทุกอย่างรื้อฟื้นได้ชัดแจ่มแจ๋วอย่างกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ปกติแล้วแม้แต่ความทรงจำที่เราหวงแหนที่สุด ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับที่เราคิดว่าเราจะทำได้ สมองเราสามารถเปลี่ยนมันได้ ปรับรายละเอียดต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนความทรงจำไปเลยเมื่อเวลาผ่านไป และเมื่อเวลาที่เราต้องการจะจำอะไรสักอย่าง มันอาจจะต้องใช้เวลากว่าจะจำรายละเอียดได้ แต่บางคนก็มีความสามารถที่หายาก เขาสามารถจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริงๆ คุณจะบอกวันที่ไปก็ได้ แล้วเขาก็จะตอบกลับมาได้เป๊ะว่าวันนั้นทำอะไร กินอะไรเป็นอาหารเช้า ไปที่ไหนมาบ้าง แล้วตอบได้ทุกอย่างแบบทุกรายละเอียด ภาวะความจำเป็นเลิศนี้เรียกว่า Highly Superior Autobiographical Memory ซึ่งก็จะพบได้ในคนไม่ถึง หนึ่งร้อย คนที่เรารู้ว่ามีความสามารถแบบนี้อยู่บนโลก ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกของเราใช้มือถนัดสองข้าง นั่นแปลว่าพวกเขาใช้มือสองข้างได้ดีพอๆกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ได้มีมือข้างไหนถนัดกว่าข้างไหน จากมุมมองของด้านชีววิทยาแล้ว นั่นแปลว่าสมองซีกซ้ายและขวาแบ่งครึ่งของคนคนนั้นเกือบจะเท่ากันเป๊ะๆเลย ซึ่งคนถนัดซ้ายก็จะเป็นแบบนั้น ในขณะที่คนถนัดขวาเขาจะถนัดใช้สมองซีกซ้าย คนที่ถนัดสองข้างมักจะมีพรสวรรค์ในเรื่องศิลปะ ดนตรีและกีฬา อย่างลีโอนาร์โด ดาวินชี และอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ก็เป็นหนึ่งในคนดังมีชื่อเสียงที่ถนัดสองข้างในประวัติศาสตร์ของเรา สมองของคนถนัดสองข้างนั้นมีแนวโน้มที่จะสมมาตรกันพอดี และนั่นเป็นอะไรที่พวกเขามีร่วมกันกับคนที่มีภาวะอาการซินเนสทีเซีย ประมาณหนึ่งใน สองพัน คนที่สามารถได้ยินสีสันและเชื่อมโยงตัวเลขกับบุคลิก หรือว่าได้รับรสชาติของดนตรีได้ อาการนี้ทำให้หนึ่งโสตประสาทไปกระตุ้นโสตประสาทอันอื่น ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นทางกรรมพันธุ์ แต่คุณสามารถสอนตัวเองให้เป็นซินเนสทีเซียได้ด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถเชื่อมโยงสองสิ่งเข้าด้วยกันได้ เช่นสีกับตัวเอง แบบว่าเลขห้าให้โยงเข้ากับสีเขียว เวลาคุณฝึกซินเนสทีเซีย คุณจะตื่นรู้ประสาทสัมผัสของคุณได้ดีขึ้น กระบวนการนี้จะช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์และความจำด้วย เพราะว่าเมื่อคุณเริ่มฝึกมัน ก็จะเป็นการสร้างเส้นทางเดินของนิวรอนเพิ่มใหม่มากขึ้นในสมองคุณ ผักชีไทยๆนี่แหละเป็นสมุนไพรที่รสชาติเหมือนพาร์สลีย์ผสมซีตรัสหอมๆ หลายคนบอกว่ามันอร่อยดี แต่กับบางคนเนี่ยรสชาติของผักชีนั้นชวนขย้อนเป็นที่สุด นี่ไม่ได้พูดถึงคนที่ไม่ชอบมันเฉยๆนะ แต่กับบางคนรสชาติของผักชีเนี่ยเหมือนสบู่เลย นี่คือสภาวะทางพันธุกรรม คนที่ว่าเหล่านี้มีความแตกต่างหลากหลายในยีนฐานรับกลิ่น ที่มีลักษณะเป็นเนื้อผิวหลังโพรงจมูก ก็เลยรับโมเลกุลในใบผักชีที่มีรสชาติและกลิ่นเหมือนสบู่ได้รุนแรงกว่าคนอื่นเขา เป็นยีนที่น้อยคนมากจะมี น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าในบางท้องที่ผักชีก็เป็นที่นิยมมาก เช่น อินเดียเอ่ย อเมริกากลางเอ่ย บริเวณพวกนี้มีเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีสภาวะนี้น้อยกว่าปกติ ซึ่งก็อาจจะอธิบายได้ว่าทำไมสมุนไพรนี้ถึงเป็นที่ชื่นชอบนักแถวนั้น แต่ผักชีรสชาติเหมือนสบู่เนี่ย ก็มีคนบ่นราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พบในคนที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเลย ประมาณหนึ่งในห้าของประชากรโลกของเราขยับหูตัวเองได้ ในบรรดากว่า สี่ร้อยสี่สิบ คนที่มาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่ามี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่รู้วิธีการขยับหูสองข้างไปพร้อมๆกัน ในขณะที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถขยับหูได้ทีละข้าง คนที่เขาสามารถขยับหูได้นั้นใช้กล้ามเนื้อเวสทิเจียลที่เราได้มาจากบรรพบุรุษของมนุษย์และแมวที่ใช้ร่วมกันแต่โบราณ นั่นแปลว่าญาติห่างๆของเราอาจจะขยับหูได้ทุกแบบเลยในอดีต น่าจะมีประโยชน์มากเชียว ทั้งลิง สุนัข แมว และสัตว์อื่นๆ ก็เอาหูชี้ไปทางต้นตอของเสียงทั้งนั้น เพื่อให้ได้ยินชัดเจนขึ้น บางทีบรรพบุรุษของเราอาจจะทำสิ่งนี้ได้เหมือนกัน ก่อนที่ลักษณะนี้จะไม่จำเป็นอีกต่อไป อันนี้คุณจะลองก็ได้นะ แต่ดูท่าแล้วคุณไม่น่าจะหมุนนิ้วเท้าแต่ละนิ้วไปรอบๆได้ มีแค่นิ้วหัวแม่โป้งเท้ากับนิ้วก้อยเท้าเท่านั้นแหละ ที่มีกล้ามเนื้อเป็นของตัวเอง นิ้วเท้าที่เหลือถูกควบคุมด้วยกล้ามเนื้อหนึ่งชุด และในขณะที่คนส่วนใหญ่สามารถหมุนนิ้วหัวแม่เท้าได้ง่ายสบายๆ ก็มีคนจำนวนน้อยที่สามารถทำแบบเดียวกันได้กับนิ้วก้อยเท้านะ มีคนอยู่ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้นที่มีรูเล็กๆอยู่เหนือหูหนึ่งข้างหรือสองข้างเลย ครึ่งหนึ่งของคนที่เกิดมาพร้อมรูที่ว่าจะมีอยู่ที่หูทั้งคู่ นักวิจัยเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เหลือมาจากครีบปลา